สำหรับ Isuzu D-Max X Series คันนี้นะครับ ลูกค้าก็มารับรถไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่างศักดิ์ก็เลยมาลงคลิปให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะครับ หลังจากที่เอารถไปตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปที่แล้วก็ กำลังจะเอารถไปตั้งศูนย์นะครับ ตอนนี้ก็คือตั้งศูนย์มาเรียบร้อยนะครับ ผมก็เช็ดล้างทำความสะอาดเก็บงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานสีงานช่วงล่างนะครับ เช็คน็อตนะครับ ในห้องเครื่องช่วงล่างต่างๆ เช็คระยะของกระบะเช็คทุกอย่างเลยนะครับ อุปกรณ์ภายในที่ยังไม่ได้ประกอบช่างศักดิ์ก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ช่วงล่างก็จะพ่นสีดำๆให้แบบนี้เลย อันนี้แหนบดัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าก่อนที่จะนำไปตั้งศูนย์แหนบด้านขวาเนี่ยนะครับ มันต่ำนะครับแหนบด้านซ้ายเนี่ยมันสูง โอ้สับสน <laughs> ลิ้นพันกันนะครับ ก็มาดูภายในนะครับ นี่ภายในนะครับ ก็เช็ดล้างทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าภายในเนี่ยนะครับ ตอนรถเข้ามาตอนแรกโอ้โหกลิ่นขี้โคลนเต็มไปหมดเลยนะครับ เพื่อนๆหลายๆท่านก็คงจะเห็นนะครับ ว่าคันนี้นะครับ สภาพเป็นยังไงก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วที่ช่างศักดิ์ลงคลิปให้กับเพื่อนๆทุกคน ไม่ว่าจะเป็นในห้องเครื่องไม่ว่าจะเป็นภายใน โอ้ ผมเองเนี่ยยังรับไม่ได้เลยนะครับสำหรับสภาพรถคันนี้ที่เอาเข้ามาตอนแรกทั้งไฟไหม้ทั้งขี้โคลนนะครับ ทั้งไฟช็อตทั้งวิ่งไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็คือ หลังจากซ่อมเสร็จตั้งศูนย์มาแล้วนะครับ ทดสอบดูแล้วนะครับ ก็กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ยังเหลือแค่เทอร์โบนะครับ เดี๋ยวลูกค้าก็จะต้องไปเปลี่ยนเทอร์โบใหม่นะครับ เพราะว่าเทอร์โบเนี่ยใบเทอร์โบมันแตกนะครับ มันเกิดจากตอนที่รถชนรถเกิดอุบัติเหตุนะครับ พอประกอบเสร็จรถวิ่งทดสอบเนี่ยก็อาจจะมีเศษพลาสติกหรือเศษอะไรที่มันเข้าไปในเทอร์โบได้นะครับทำให้ใบเทอร์โบแตกนะครับเช็คระยะ <laughs> วันนี้ก็ลิ้นน่าจะพันกัน เช็คระยะนะครับล้อหน้านะครับ ทั้งสองฝั่งก็4นิ้วสอดนะครับ4นิ้วสอด เช็คร่องกระบะนะครับ ก็2นิ้วสอดเหมือนกันนะครับ นี่ล้อฝั่งนี้อาจจะสอดยากนิดนึงเพราะว่าตัวยางกันโคลนนะครับ มันเป็นงานของเทียมนะครับ มันจะหนากว่าของแท้นะครับ เดี๋ยวมาดูลูกเบี้ยวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ช่างศักดิ์ ให้ความสำคัญนะครับ การตั้งศูนย์ การตั้งลูกเบี้ยว เพราะว่าก่อนที่จะเอารถเข้าไปตั้งศูนย์นะครับ ตัวผมเองก็จะต้องตั้งลูกเบี้ยวทั้ง4ตัวให้มันอยู่ตรงกลาง center นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นหน้าที่ของร้านตั้งศูนย์เขาก็จะได้ปรับตั้งนะ เพราะว่าเราตั้งลูกเบี้ยว4ล้อไว้ตรงกลาง เช็คล้อเดินหน้าถอยหลังเท่ากันล้อหุบล้อนะครับ ต้องอยู่ในลักษณะที่ตั้งตรงนะครับ ในส่วนที่เหลือก็จะเป็นหน้าที่ของร้านเขาจะไปปรับ ลูกเบี้ยวปรับ camber เท่าไหร่บวกลบเท่าไหร่ก็แล้วแต่ร้านขอให้แค่มันตั้งได้อยู่ใน อยู่ในขีดอยู่ในค่าที่มันควรจะได้นะครับไม่ใช่ว่าดัดเสร็จเราตั้งลูกเบี้ยวเองแล้วไปร้านให้ร้านตั้งศูนย์ตั้งศูนย์กลับมาตั้งศูนย์ไม่ได้อะไรประมาณนี้มันไม่ได้แล้วก็ลูกเบี้ยว camber ทุกอย่างปรับเยอะเกินไปปรับสุดก็ยังไม่ได้อันนี้ก็คือใช้ไม่ได้นะครับ ผมเองก็ต้องย้ำในจุดนี้นะครับนี่ช่วงล่างก็จะพ่นสีให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นสีกึ่งเงากึ่งด้านจากโรงงานนะครับพ่นกันให้แบบนี้เก็บรายละเอียดให้แบบนี้ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับคลิปวิดีโอก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องช่างศักดิ์ Channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้งานแก้ดัดแชสซีช่างศักดิ์ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ